สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่กันในช่องเจ้าชายขนมปังนะครับทุกคนวันนี้เราก็จะมาเล่นเกมคุณยายแกนนี่นะครับทุกคนซึ่งเราเนี่ย ได้ยินมาว่ามันมีการอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับทุกคนคือเราเดี๋ยวเราจะทำเป็น EP นะ EP 1ถึง EP 4นะครับทุกคน เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราเริ่มกันเลยนะครับทุกคนแต่ก่อนชมคลิปนี้ผมขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับทุกคน ไปกันเลย คืนที่หนึ่ง ต้องทำเสียงแบบนี้ด้วยเนี่ย วีก็ออกน่ากลัวอยู่นะครับทุกคน ก็กลับมาในบ้านคุณยายหลังเดิมนะฮะ ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเดี๋ยวเราจะลองไปดูนะครับว่าจะมีอะไรอัปเดตเข้ามาใหม่ ลงไปเลยดีกว่า คุณยายไม่อยู่บ้านหรอก คุณยายไปเที่ยว คุณยายไม่อยู่นี่เราก็พับบทแบบคุณยายไม่อยู่นะ ใช่ไหมอะ ใช่ไหมไม่อยู่ใช่ไหม สวัสดีค่ะ อุ้ย ยายผมเปล่าทำอะไรนะ เดี๋ยวตามมาไหมว้ายอ่ะอุ้ยเขายาก เราจะสะดุ้งก่อนนะครับไม่ใช่ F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  อุ้ยเชี่ย ยายไม่เห็นใช่ไหม ยายไม่เห็นใช่ไหม เฮ้ย เฮ้ยยายอยู่ใกล้มาก ยาย แปรงฟันบ้างนะ ยังไม่น่าจะมองหัวเราะอีกรู้ไหมยายปากเหม็นนะเนี่ยควรไปใช้ยาสีฟันจัมโบ้ฉบับอุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ เอามาจากไหนเนี่ย ยายตาบอดทุกคน ช่วยด้วย ทุกคน ยายบ้า ไปแล้ว ว้าย ยาย ไปสักทีเถอะยาย พอแล้วไม่ไปไหนหรอกไม่ได้ขโมยของอะไรเลยนะยายทำอย่างกับผมเป็นโจรแน่ ไปแล้วไปไปชิวๆไปชิวๆรู้แล้วกำลังเล่นเกมซ่อนแอบอยู่เนี่ย ยายหาผมไม่เจอเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ยายผมไปทางนี้นะยายไปทางนู้นโอเคไหม มีปืน ไปประกอบปืนกัน ยายจะอยู่ไหมเนี่ย มีสั่งเท้าอุ้ยยายมาแน่ๆเลยอ่ะ ยายมา มาประกอบปืนกันนะ
Play hide and seek.
เธอจะหนีฉันไปไหนพ้นสิเฮีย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 หนูหนีพ้นแล้วเนี่ยยาย ยายยังหาหนูไม่เจอเลย แน่จริงยายก็มาสิ ยายมาสิ ยายมาไม่ได้อ่ะ ยาย ผมอยู่นี่ยาย เฮ้ย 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 พี่สองเท้าไหมทุกคน อุ้ยเชี่ย อุ้ยเสียงดังไม่ใช่ อุ้ย ยายจะมาไหมอ่ะ อุ้ยอุ้ย <laughs> ตกใจหมดเลย อีดอก ไม่ได้ โอ๊ย จะวางกับดักลูกพ่อไปทีแบบนี้ไม่ได้ยาย อยู่ไหนวะว้าเฮีย ยาย ยาย ว้า ยายพอแล้วยาย ยายพอแล้ว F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  อุ้ย ยายไปยังอ่ะทุกคน ทุกคนคิดว่ายายไปยัง
I see you.
หนูก็แอบอยู่นี่ยายยายมองไม่เห็นผมหรอ ว้ายายมองไม่เห็น ยายมองไม่เห็นยายมองไม่เห็นอุ๊ย วางกับดักทำไมก่อน ยายอย่าวางไปทั่วนะ ดูสิทุกคนยายมันตาบอด เห็นไหมยายมองไม่เห็นบอกแล้วยายมัน ให้มันสายตาสั้น อุ้ยเหี้ย F F F มาไหม อุ้ย ก็มาก็ไปสิครับยายมาข้างบนแล้วก็ไปข้างล่างสิครับ ไม่มีกุญแจเนาะ ไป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  วิ่ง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  โอเคไม่มีอะไร สมุดนี้ เอาไปทำอะไรอะ เฮ้ออะไรยายอย่ามาถมเสลดแถวนี้นะ อยู่แล้วทำเสียงดังทุกคน อย่าบอกนะว่า มาไหมอะ มาไหม มันนั่นไงมันว่าเลยมันต้องมา ยายไม่เห็นจริงอะ ทุกคนยายมันตาบอด แล้วเอาสมุดนี้ไปทำอะไรอะ เราแอบยายคุณยายก่อนนะ อุ้ย อะไรอะอะไรตรงนั้น อุ๊ยแอบก่อนแอบก่อนเอ๊ะจะมาไหม ยายไม่มาเอางั้นก็ดีนะทุกคน ไหนลองเรามาดูสิอุ๊ย ยายถมเสลดอีกแล้ว สวัสดีค่ะอุ๊ย ยายแอบยาย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยวางกับดักอุ๊ยกิ้งลงไปข้างล่างด้วย อุ๊ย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 เดี๋ยว ไหนนะ ยายไปแล้วยายไปแล้ว ตรงนี้มันคืออะไรอะ อะไรไม่เห็นมีอะไรเลย อุ๊ยก่อนหน้านี้ไอ้ตรงนี้มันเปิดไหมทุกคน จะเป็นสวิตช์เปิดตรงนี้อุ๊ยอะไรเนี่ย คือใครอ่ะ แม่ของคุณยายเหรอ ไม่น่าใช่นะทุกคนน่าจะเป็น หลานหรือลูกอะตอนนั้นเราเจอหลานแล้วใช่ไหม ตรงนี้จะเป็นภาพตรงหน้าบ้านนะทุกคน จะเป็นห้องลับห้องใหม่หรือเปล่า แมงมุมเหรอและเราทำการทดลองนะทุกคน สมุดนี้วิวางตรงนี้ได้ด้วยเราจะลองวางกันดูนะ วิโรน ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะทุกคน เราเดินไปดูคุณยายกันนะ เฮ้ย เฮ้ย เฮีย <laughs> ยาย จะมาทำแบบนี้ไม่ได้นะ มาทุกคนเรามาเริ่มคืนที่2แล้วนะ คุณยายก็ ไปไหนแล้วอะ อุ้ยยายเสียงหัวเราะด้วย ยายอยู่ไหนอะ โอ้โห บีทีตกลงมาข้างล่างเลยนะ อย่าจะทำแบบนี้กับผมไม่ได้ คืนที่3แล้ว ทุกคนถ้าเราไม่ผ่านเดี๋ยวเราจะมาต่อ EP 2นะครับทุกคน คืนที่3เราจะรอดไหมเนี่ย เราไปดูกันว่าไอ้ห้องนั้นมันจะมีอะไรเกิดขึ้นไหม ห้องที่เราไป อุ๊ย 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 กับดักล่องหน อุ๊ยเชี่ยเชี่ยยายมา ยายมาปิดไป หลบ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  กุญแจอะไรอ่ะ กุญแจอะไรทุกคน ยายเดี๋ยวฝากเสียงก่อนนะ ยายไม่น่ามานะอุ้ยระวังกับดักด้วย กุญแจอะไรอ่ะ เขาบอกกุญแจเปิด อะไรสักอย่างนี่แหละน่าจะเป็นห้องลับหรือเปล่า ไอตัวนี้หายไปแฮะ หวังว่าคุณยายคงไม่มานะ ดูสิตรงนี้มีรอยคนที่บอกว่าเคยอยู่ที่นี่มาแล้ว5 วันนะทุกคน เฮ้ย เฮ้ย ยาย ไม่มาใช่ไหม ยายมาทุกคน ไม่ได้ยายอย่าเพิ่งมานะ ยายอย่ามา ยายอย่ามาฮึบ ฮึบ อุ๊ย ยายมาเราขึ้นมา อุ๊ย ถึงยายมานะทุกคน ยายมันจะมาทางไหนอ่ะ อุ๊ย ยายไม่ได้มาทางนี้นะ อุ๊ย ไปไปไป ไปไปไปโอ๊ย อุ๊ย เราทำเสียงดังทุกคน เรามาดูของตรงนี้อุ๊ย อุ๊ยตรงนี้มีห้องใหม่ห้องอะไรอ่ะ เปิดได้ไหมอุ๊ยเปิดได้ ตรงนี้คืออะไรอ่ะ ลงไปได้ด้วย มีดนตรีแปลกๆนะทุกคน ตรงนี้หรือเปล่าหรือเขาบอกว่ามีการอัปเดตเข้ามาใหม่อ่ะ มีไขควงนะเดี๋ยวจะถือไขควงไปด้วย ดูข้างล่างกันอุ้ย ลงไปได้ไหมเนี่ย โอ้ยขาหักทุกคน อุ้ยบัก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 ติดบัก มีอะไรไหมทางนี้เหรอ โอ้ทางนี้มันจะเป็นทางออกไปตรงโรงรถนะอุ้ย ไปด้วยเดี๋ยวมันจะมีอีกทางนึงอ่ะ ทางนี้ไปทางอะไรอ่ะ อุ้ยเชี่ย ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ อุ้ยตรงนี้มีของ อุ้ยมีกุญแจสีนี้ กุญแจสีนี้ไปก่อนนะ ไปทางไหนได้วะเนี่ย ว้าตัวอะไรอะตัวอะไรตัวอะไรอะทุกคน ตัวอะไร ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรตัวอะไร ว้า ตัวอะไร แอบได้ไหมแอบได้ไหมแอบได้ไหม ตัวอะไรเนี่ย มันจะกัดไหมอะว้า โอ้โหโอ้โหอะไรเนี่ย ตายอีกแล้วเหรอ ไม่ได้เราจะตายแบบนี้ไม่ได้นะ คืนที่4แล้วนะทุกคน โอ้เกิดมายายเขาวางกับดักไว้แบบนี้เลยเหรอ ยายคะ สวัสดีค่ะเราจะลงไปห้องเดิมนะทุกคนเพื่อเอากุญแจสีเขียว เมื่อกี้ มันมีไอตัวอะไรวะตัวอะไรอะทุกคน เหมือนหน้าตามันเหมือนไอตัวเมื่อกี้เลยที่เราไปปล่อยมันลงมาจากไอ อะไรวะสมุดอะที่เราเอาสมุดไปปล่อยมันออกมาจากที่มันจับถูกขังอะ อะไรเนี่ย ไอตัวเดียวกันหรือเปล่าอะแล้วมันมาเกิดใหม่เป็นไอตัวนี้ แล้วก็ไม่แน่ใจนะทุกคนอุ๊ย กุญแจล่องหน มันอยู่ไหมวะ มันอยู่ไหมเนี่ย ไม่น่าอยู่เอ๊ะไอ้นี่มันคืออะไรอะ อุ๊ยลิฟต์เหรอ ปิดได้ด้วย ตรงนี้ก็สามารถกดได้ด้วยนะ อุ๊ยกดได้ด้วยอุ๊ยอะไร มีเลขเหรอเราจะรู้ไหมเนี่ยว่าเลขอะไรเนี่ย งั้นก็เรามาทายเสียงลองเป็นจำจี้แล้วกันจำจี้มะเขือเปาะแปะกระเพาะหน้าแล่นพายแล้วตอนนัวนะตัวกันสอง เอียงเอียงมองมองนกขุนทองลองอู้ อุ๊ยถูกเฉยแต่แตงโมนะทุกคน ทิ้งเลยค่ะอุ้ยถ้าเราทำเสียงดังไอตัวนั้นจะมาแม่ทุกคน ฮึบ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  ยังไง ยังไงสิ จะมาไหมทุกคนเอ๊ะเดี๋ยวที่มีทางอะไร อุ้ย ทางออกทางไม้ หรือเปล่าอ่ะ ไอ้ไม่ต้องการกุญแจนะทุกคนแล้วก็อันนี้น่าจะต้อง ใช้ครีมสีเขียวที่เราเจอ ตรงนั้นนะทุกคนเห็นไหม แล้วก็อันนี้น่าจะใช้เป็น ต้องการไม้นะทุกคน ไม่รู้นะว่าเราจะสามารถได้ไหม ว้า โอ้ยตายอีกแล้ว เอ้ย เสียง น่าจะอร่อยน่าดู กรุบกรับชะ คือสุดท้ายแล้วทุกคนเราจะรอดไหมนะ ถ้าเราไม่รอดเราจะมาต่อ EP 2นะทุกคน เอาเซ มาคือสุดท้ายเราจะไปสำรวจตรงไหนดี เดี๋ยวตอนนั้นเราจำได้ว่านี่แน่ๆทุกคน ครีมนี้นะ นี่ไม่ต้องการครีมนี้จำได้ เฮ้ยยายจะมาไหมเนี่ย ยายไม่น่ามาหรอกมั้งยายมันคงไม่หูดีขนาดนั้น คนเฒ่าก็อย่างนี้แหละก็ต้องแบบหูหนวกกันบ้าง แต่ไม่รู้นะยายจะหูหนวกหรือหูดี ยาย ยายยาย ไม่ได้นะยายอย่าจะทำแบบนี้ไม่ได้เดี๋ยว จะมาไหมอุ้ย แอบ มาไหม เสียงเบาไปแล้วทุกคน วิเปิดประตูด้วย เฮ้ยผมสะเลียดอีกแล้วนะยาย ไป งั้นจะเอาไว้หมุนตรงนี้ใช่ไหม โอ้หมุนช้าขนาดนี้หมุนพรุ่งนี้มั้ง อะไรอุ้ยได้ค้อน มาเราจะเอาไปเปิดกันนะครับทุกคน ขั้นแรกเราก็ต้องไปห้องไหนดี อันนี้ห้องอะไรอ่ะ ปึ๊บ เว้ย ลงมาเลยด้วย ตุ๊บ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  มันจะมีอะไรนี่ นี่น่าจะเป็นห้องลับหรือเปล่าไม่ใช่ห้องลับวิเดี๋ยว อะไรเนี่ย วิ ไปตรงให้ยิง ไว้ก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเปิดนี้ก่อนวิ ไปทางนี้ด้วยทางอะไรอ่ะจะเป็นห้องเชื่อมต่อกับห้องไอ้แมงมุมเมื่อกี้นี้นะ ใช่แมงมุมหรือเปล่า มันคือตัวอะไรอะทุกคนถ้าทุกคนรู้ว่าเป็นตัวอะไรก็ช่วยเม้นบอกด้วยนะ วินี่ไงเลขหนึ่งเราตอบถูกด้วย ปะจะไปเปิดกัน ยายไม่อยู่ใช่ไหม ยาย คุณยายแก้นี้เดี๋ยวลองดูนี้ก่อน ถ้าเผื่อมันมีที่แบบ ที่ให้ใช้ปืนนะเราจะไปฆ่าคุณยายก่อนจบ มีไหมอะไม่มีหรอ เฮ้ยไม่ได้นะ อุ๊ย ทุกคนคิดเหมือนกันไหม ไปฆ่าคุณยายกันเถอะ ไปเลยทุกคน จะประกอบปืนฆ่าคุณยายกัน ถ้าเราเอาปืนไปยิงอีตัวนั้นอีตัวนั้นมันจะตายไปทุกคน มาเราจะมาประกอบปืนกัน ไปกันเลย ฟึบฟึบฟึบ ไปชิ้นสุดท้ายพอดีนะครับทุกคน มาฮึบได้ปืนแล้ว ยายก็มาเซ ยาย ก็ตำไปเลยสิคะ ยาย นี่เปิดโป๊กเกอร์โชว์เลยเห็นไหมนะยาย มาดิ ยายยายมาแล้วทุกคนยายมาแล้วยายมาแล้ว ได้ยินเสียงเดินด้วย มาไหมอะตัวยายหุ่นหัว อุ้ยยายมายายมา โอ้ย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  โอ้ยยายเดินเร็วมาก เดินเร็วมากแม่ เดี๋ยวรอให้ยายออกมาก่อนนะ จะยิงยายตรงนี้ ก็เลี้ยงหัวไปสิครับ ป้างเขาให้ ยายขอตายเป๊บ อุ้ยเพิ่งเห็นขาคุณยายเป็นครั้งแรกนะเนี่ย ตอนแรกนึกว่าแต่คุณยายขาแบบโอ้โห แก่งำเงือกมาก ยายมาตรงนี้ไปก่อนนะ เดี๋ยวผมขอไปเที่ยวสักพักก่อนเดี๋ยวเอาไปคืน ปืนอ่ะขอยืมด้วย เราจะลองเอาปืนอันนี้ไปยิงไอตัวนั้นดูนะครับคนมันจะสามารถยิงได้ไหม ไปกันไปเลย มาแล้วสินะ วิคือที่5แล้วนะเนี่ยวิถ้าเราตายทุกคนอย่าลืมติดต่อ EP เอ้ยติดต่อพันนะ อย่าลืมรอ EP 2นะเราจะมาต่อให้ ใจ นี่เสียงมันเดินอยู่นะ ไหนอะ แตงโมแล้วนี่ ว้าย ยิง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  ยิงอุ้ยหัวรุดหัวรุดตายไหมตายไหม ว้ายไม่ตาย อย่า อย่าอย่าอย่า เข้ามานี้ได้ไหมเนี่ย มาดิ วายวายเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ เอาไปเอาไปเอาไป เฮ้ย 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 เดี๋ยวบอกน้ำติดบั๊กอ๋อ แล้วไป อีตาบอดอีตาบอด อีตาบอด ตาบอด มึงตาบอดหรือเปล่าเพื่อน อย่าหันหลังมานะ หันหลังมานี่สวยเลยนะ เฮ้ย อ่ะเดินไปโอ้เดินมาสัตว์เลี้ยงเลย เอาเข้าไป เดินไปดีมากดีมากเดินเข้าไป ถ้าเดินเข้าไปใกล้ๆมันจะฆ่าเราไหมทุกคน ดึงดึงดึงไปเลยไปเลย อุ้ย อุ้ยทุกคนมันตาบอดจริงนะ เห็นไหม อุ้ย สวัสดีจ้า ยังไงเอ้ยเดี๋ยวทางนี้มาทางตันนะ อย่าบอกนะว่า มันไม่มาหรอกมั้ง มันตาบอดว้าเหี้ย มันกินเราอีกแล้ว อุ๊ย ช่างยาเปิดประตูด้วยอุ๊ย จะทำอะไรอ่ะ ยาย อุ๊ยเดี๋ยว เดี๋ยวอุ๊ย อุ๊ยยายไม่ยายไม่เอายาย โอ้โห จบแบบนี้เลย ก็เหมือนเดิมครับทุกคนเราไม่ผ่าน เดี๋ยวถ้าทุกคนอยากให้พวกเราทำต่อเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาต่อ EP 2 ให้นะ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เฮ้ยอีตุ๊กตาบ้าบ้า